ได้ช่างหัวมันเกมแหลกหน่อยนะครับทุกคน เพราะผมเล่นในมือถือไง โอ้ยเกม Have a have a look what what be very deep what what be be go take what what be อะไรเนี่ย โอ้โหโคตรแหลกเลย เกมชื่ออะไรวะเนี่ย โอ้โห โคตรแหลกเลยเกมเนี่ย Have a have a look what what be be go take ตายตายตายเออสวย แตกหนึ่ง ตายตายตายบ้างตายตาย ตาย ตายเรียบร้อยอีกหนึ่ง ไปไปขึ้นต่อ ขึ้นเอ้ยทางขึ้นหาอีก ไปทางนี้ก็ได้ อ้าวทางตันอีกโอ้ย เกมตันแค่นี้ นี่มันวัดอะไรเนี่ย เย้กว่า แตก กูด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 ู เชี่ยกูใช้มีดก็ได้เว้ย โอ๊ยเจ็บเลย มาดิมาดิมาดิไปไปไป ไปไป ไปเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ผมกลัวแล้วครับพี่ เฮ้ยพี่พี่พี่ผมกลัวแล้วครับ อ้าวแล้วกลับ แล้วกดตรงนี้อ่ะ อ้าวแล้วเปิดอ๋อโอเค แล้วกดอีกรอบอ๋อโอเค ปืนพกก็ได้โว้ย มาดิไอ้พวก สตวยหัวคู่ มาแล้ว มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ ผมเล่นในห้องแล้วน้องผมมันอยู่ในห้องด้วยแล้วไงต่อเสียงดัง เออก็มันดีนะอุ๊ยอะไรอ่ะ โอ้ยไปแล้ว ยิงยิงยิง ตายบ้างตายเถอะตายซะเถอะไอ้พวกหน้าโง่ เฮ้ยยิงจุดจุดจุดจะยิงอ้าวกระสุนหมด ไอ้ ก็กระสุนไม่ได้หมด ตายซะ อ้าว โอ้ลูกกระสุนแม่งมันสึกหมดไปตอนนี้ ต่อยเอาก็ได้เว้ย <laughs> ลูกสอง เฮ้เสร็จกู แต่ตอนนี้จะตายอยู่แล้วเนี่ย ขึ้นมาอีก เหลืออีกไง Have a have a look one point fish have a teeth one point fish six one nine one point fish ต่อยหน่อยจ้า โอเคตรงนี้ปรับเฮ้ยหยุดหยุดหยุดอย่ายิงอย่ายิงหยุดหยุดผมกลัวแล้วครับพี่ ว้าย โอ้ยังรอด เออใช้หมัดก็ได้เว้ย ขอลูกกระสุนนะจ้า ให้ไปให้ไปลูกมันปลดฟี เอ้ยไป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 โอ้ยกระโดด ไปดีกว่าเออ รอรอ จับ ไป ชิบหาย บ๊ายบาย แล้ว มาทำเชื่ออะไรตรงถาม มาทำอะไรตรงถามตัวเองอะ โอ้โห โคตรดีเลย เล่นเพลินๆครับ อ๋อโอเคครับเข้าใจแล้วครับ เข้าใจแล้วครับ เข้าใจแล้วครับ เข้าใจแล้วครับเดี๋ยวขอตัดตรงนี้แป๊บ